สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ห้าราศี อยากรวยต้องได้รวย หนึ่งชีวิตนี้ใช้ซะ คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงคน ห้า ราศีที่เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะได้รวยโชครวยทรัพย์ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีแรกเลยคือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ตามมาที่ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ราศีที่สี่คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม และส่งท้ายกันที่ราศีที่ห้าคือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ดวงของคนทั้งห้าราศีนี้เรียกได้ว่าเดือนธันวาคมนี้มั่งมีเงินทองค่ะ คนทั้งห้าราศีนี้เรียกได้ว่าความร่ำความรวยลอยมาตามสายลมเลยนะคะ จะมีเรื่องให้ได้รับเงินรับทองอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือน ทรัพย์มากมาย ไม่ว่าจะมาจากการทำงาน รวมทั้งการได้มาแบบฟลุกๆ รวมทั้งบางคนก็ได้ความเมตตาจากผู้ใหญ่และครอบครัว ทำให้คนทั้งห้าราศีนี้เรียกได้ว่ามีเกณฑ์มั่งคั่ง อุดมไปด้วยเงินทองก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นคนทั้งห้าราศีนี้เตรียมรับเงินทองโชคมหาศาลที่จะเข้ามาก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันได้เลยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนทั้งห้าราศีเอาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ